สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ International Championship 2024 นะครับ รอบคัดเลือกรอบแรกนะครับ แข่งขันระบบ 6 ใน 11 เฟรมนะครับ รายการนี้เป็นรายการจัดอันดับนะครับ เป็นรายการเก็บคะแนนรายการที่ 5 นะครับ ชิงเงินรางวัลรวมนะครับ 825,000 ปอนด์นะครับ แชมป์จะได้รับเงินรางวัล 175,000 ปอนด์นะครับ รองแชมป์จะได้รับเงินรางวัล 75,000 ปอนด์นะครับ ผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ รับเงินรางวัล 5,000 ปอนด์นะครับ แชมป์เก่านะครับ จางอันดานะครับ เอาชนะทอมฟอร์ด 10-6 เฟรมนะครับ ผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ Maximum Break 147 แต้มนะครับ มี 2 คนนะครับ ก็คือไรอันเดย์นะครับ แล้วก็จางอันดานะครับ สรุปผลแข่งรอบคัดเลือกประจำวันที่ 30 กันยายน 2567 มีดังนี้นะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 นะครับ ดีแลนเอมิลี่เอาชนะสกอตโดโนสัน 6-3 เฟรม มาร์ตินโอโดเนลเอาชนะจูเลียนเลเคลิฟ 6-2 เฟรม เจมี่เคลกเอาชนะมอสตาฟาดอแกม 6-3 เฟรม ดานิเอลวูเมอร์สลีย์เอาชนะเลียมเดวิส 6-2 เฟรม สจวตบิงแฮมเอาชนะเลียมเกรแฮม 6-0 เฟรม พอมดจอห์นเฮกกินส์เอาชนะเคนโดเฮอร์ตี้ 6-1 เฟรม เฮดอนพินีเอาชนะสตีเฟนแม็กไกวร์ 6-2 เฟรม ฟานเฉินยี่เอาชนะหลงเจ๋อฮวง 6-3 เฟรม ดีนยังเอาชนะเทียนเผยเฟย 6-5 เฟรม ฉีซือเอาชนะอาเมดอาลีเอลซาเยด 6-5 เฟรม เบนเมอร์เทนเอาชนะเกรนดอต 6-4 เฟรม จัดทัมเอาชนะคริสทอตเทน 6-1 เฟรม มาร์ควิลเลียมส์เอาชนะเฮลิทาเฮีย 6-0 เฟรม อูยี่ซือเอาชนะหวังยู่เฉิน 6-4 เฟรม เซียวกัวตงเอาชนะไคลเกอร์บาซานี 6-3 เฟรม แอนโทนีแฮมิลตันเอาชนะจิมมี่ไวท์ 6-0 เฟรม คริสเวกลินเอาชนะเชิงกาไว 6-2 เฟรม แอนโทนีแม็กกิลเอาชนะแอชลีย์คาร์ตี้ 6-1 เฟรม พังจุนซูเอาชนะยูเลียนบอยโก 6-1 เฟรม เทพชยาอุ่นหนูหรือ F1 เอาชนะเลยเผยฟาน 6-4 เฟรม ต่อไปเป็นตารางแข่งรอบคัดเลือกรอบแรก รายการ International Championship 2024 นะครับ แข่งขันระบบ 6 ใน 11 เฟรม มาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 นะครับ จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 15.30 น.เป็นต้นไปนะครับ ลู่เฮาเทียนพบกับมาโกฟู แจ็คโจนส์พบกับไซมอนแบทเวล มาร์คเดวิสพบกับใบพัดสิริภาพร จอร์แดนบราวน์พบกับกงเฉินจี้ แกรี่วิลสันพบกับฮัมมัดมีอา จิมมี่โรเบอร์สันพบกับซันนี่สายล่อฟ้า มาร์คเซลบี้พบกับอาร์เตมีชิชชิน โชเยลงพบกับไมเคิลโฮล เบนวูลาสตันพบกับดวนโจนส์ ชอนเมอร์ฟี่พบกับหลุยฮิโคส เอลิสเลเซอร์พบกับควิกมนัสวินหรือควิกคิวเฮาส์ สแตนเดอร์สันแลมพบกับอเล็กซานเดอร์เซนบาเคอร์ ทอมฟอร์ดพบกับสแตนโมดี้ ล็อบบี้วิลเลียมส์พบกับอเลนเทเลอร์ ลูก้าเบรเซลพบกับเจียงจุน โดมินิกเดลพบกับแซกซัวตี้ แอรอนฮิลพบกับเลียมพูเลน โจโอคอนเนอร์พบกับล็อบบี้แม็กกูดิแกน โรเบิร์ตมิลกินส์พบกับสจวตแคลินตัน เดวิดลิลลี่พบกับอาเมียงซาคอฟ แบร์รี่ฮอว์กินส์พบกับโจชัวทอมมอน นิลโรเบอร์สันพบกับอัลฟี่เบอร์เดน